ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในโภชนสูตร เรื่องผู้ให้คือผู้ได้รับ พระองค์ตรัสว่าปราชญ์ผู้มีปัญญา ให้อายุย่อมได้อายุ คำว่าให้อายุย่อมได้อายุนั้น การให้นี้ท่านผู้ชม จงมองใกล้ตัว รอบตัวเราเสียก่อนอย่ามองเลยไป เมื่อเห็นประโยชน์ใกล้ตัวแล้ว ประโยชน์ด้านในไกลๆมันจะเกิดขึ้น ผู้ให้อายุย่อมได้อายุ ให้อายุคือให้อะไรบ้าง ผู้ให้อายุคือให้อาหาร ยา อากาศ ปล่อยสัตว์ แก้ความวิบัติของคนสัตว์ด้วยการคืนชีวิต อาหาร ยา อากาศ ปล่อยสัตว์ แก้ความวิบัติของคนสัตว์ด้วยการคืนชีวิต นี่คือสิ่งที่เราเป็นอายุทางด้านอาหาร ยาอากาศ ปล่อยสัตว์ แก้ความวิบัติของคนสัตว์ด้วยการคืนชีวิต เป็นการให้อายุทางนั้น เมื่อเราให้อายุแก่เขาแล้ว คนใกล้ตัวคนรอบตัวแล้ว เราก็จงมองว่าเราก็ได้อายุ ได้อายุคืออะไร ได้ผลตอบแทน จากการที่เขาจะกลับมาให้เรา นับตั้งแต่ลูกหลานบริวารคนใกล้ชิด ก็คือมีอาหารบริโภค เขาก็กลับมาเลี้ยงเรา ปราศจากโรคภัย เราให้ยาเขา เขาไม่มีโรค เราก็ไม่ติดโรค และเวลาที่เราไม่สบาย เขาก็เอายาให้เรา ได้แพทย์พยาบาลที่ดีในเวลาที่ป่วยไข้ เรารักษาเขา เขาก็รักษาเราในเวลาป่วยไข้ ได้ยารักษาโรคทันทีทันใจ มันเป็นอานิสงส์ของคนที่บริจาคเรื่องยากับการรักษาพยาบาล ถึงเวลาเราก็ได้แพทย์พยาบาลรักษาทันทีทันใจ ได้รับพรจากผู้ที่เราให้การช่วยเหลือ คนที่เราช่วยเหลือด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาจะยากดีมีจน เขาจะให้พรเรา สิ่งเหล่านั้นแหละคือสิ่งที่จะได้มาด้วยบุญญาฤทธิ์ที่เรามองไม่เห็น นี่ได้รับพรจากผู้ที่เราให้การช่วยเหลือ ได้รับการจุนเจือจากผู้ที่เราอุปการะ คนทุกคนที่เขาได้รับการอุปการะจากเรา เขาจะมาจุนเจือเรา นะคือได้รับการจุนเจือจากผู้ที่เราอุปการะ ได้รับพรจากพระ ท่านให้พระใส่บาตร ให้ยารักษาโรค พระก็ประสิทธิ์ประสาทพรท่าน ได้รับการอภัยจากเจ้ากรรมนายเวร เวลาที่ท่านปล่อยสัตว์ ปล่อยปลา ปล่อยไปเรื่อยๆถึงเวลาที่เราดวงชะตาตกอายุสั้น เจ้ากรรมนายเวรก็ปลดปล่อยเราเพราะฉะนั้นจงเชื่อเถอะว่า อายุโท ผู้ให้ ย่อมได้รับผู้ให้อายุย่อมได้รับการให้อายุตอบท่านจะมีอายุยืนยาวโดยสุขภาพดีมีอาหารบริโภคและมีผู้ช่วยเหลือตลอดเวลา